สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
คนหลายโพด
อ้าว ได้บ่
หลายโพด
โอ้
กล้าเขาไปถามเนี่ย้
โอ
ยังโหเป็นร้อยคน
ของพี่เด้ ของพี่เด้
ใครจะรู้ว่าร้านใดเนาะ
ของพี่หันแล้วร้านนั้นแล้ว
ผมก็บ่กล้าเขาไปเอาเนาะคนมันหลาย
เมื่อได้ยินข่าวว่าได้ของพี่ <laughs> เมื่อได้ยินข่าวว่าช่วงนี้เขามีแจกของพี่นี่ คนข่อยไปแบบวางไว้เลยเนาะนี่ป้าแป๊บเดียวหอนเลยร้าน
หอดแล้วเดี๋ยวบ่ได้เอา
บ่ได้เอาหันแล้วร้านนั้นแล้ว เลิกบ่ได้กินอีต้นมันอยู่นี่ ชุดหอนๆเนาะ
พูดเดี๋ยวไปถามรปภเป่าหนัง
เออต้องไปแชทถามตี เอามาเผื่อเด้อเอามาเผื่อเด้อ เอามาพริกเผ็ดๆแนวพริก <laughs> เบิ่ง อย่าเสียให้หูนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าทีมงานนี่หูข่าวว่ามีอัน ส่วนนี้มีผู้ใดแจกของพี่นี่ไปเบิดปั่นจนจนได้เอาจนได้นี่ตอนนี้ไปแล้วรอบหนึงยังบ่ได้เดี๋ยวมันก็สิไปถามหัวหน้าของมันอีกว่าเขาแจกบ่งไดกันแน่ รอบนี้มันว่าสิเอามาให้ได้เนาะเดี๋ยวเฮาติดตามกันเบิ่งว่ารอบนี้มันสิได้หรือบ่ถ้าบ่ได้รอบนี้ก็ถือว่าเอาเงินตัวเองซื้อกับเขาแน่นอน ช่วงบ่ายมื้อนี้เฮาก็พากันรดน้ำคือเก่าช่วงบ่ายมื้อนี้ ฝนก็บ่ตก บ่มีแนวเฮ็ดนี่ ช่วงชาร์จมันอยู่มันปั่นมานี่เต็มที่เลยมันก็ได้ใช้ง่ายอีหลีคนนี่ คนนี้ถ้ามาทำงานสวนนี่โอเคเลยเด้นี่ เนาะ ถ้าทำงานสวนนี่โอเคเลยนี่ ได้อยู่เขาว่าได้ มันสิได้อยู่เบิ่งคนมันใช้ง่ายพังควมได้นี่ คนนี่นี่ ปานนั้นหัวหน้ายังว่าบ่มักมัน แต่มันนี่ใช้ง่าย ใช้ง่ายพังควมมัน คนซื่อ โอ้ยบ่แม่นเด้อ อันนี้ไปแล้วนี่หัวหน้ามันสิหายมาแล้วนี่ไปช่องรอบนี่ หัวหน้าชอบไปอยู่จุดอีกโอ้ย มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ สงสารมันอยู่นี่ เงินกินข้าวก็บ่มี พูนสุ่มมอง สุ่มบอลมันอยู่นั่นสุ่มบอลมันอยู่ เป็นรปภอีกหนึ่งคนเนาะที่แบบว่า ว่าแต่เฮาบอกว่าแต่เฮาใส่ ไปได้เบิด แล้วก็เมื่อวานนี้ก็น้องมันก็ช่วย คนกิ่งไม้ลงเนาะ คนกิ่งไม้ลงขนาดว่าเอาเงินให้คือตอนเช้านี่เนาะ ห้าสิบบาทแล้วก็เขาบอกว่าให้ซื้อน้ำแข็งมาให้ข่อยหนึ่งถุงแล้วก็เงินเหลือหันซื้อเป๊ปซี่มาให้เด้อ มันก็ยังตอกเอาเป๊ปซี่ขวดใหญ่ๆเลยเนาะมาให้ ที่เหลือมันมันก็บ่ซื้ออีกมันก็มาส่งคืนเบิดเงินเฮาโอ้ สัตว์ซื่อเลยเนาะ เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารัก ว่าแต่ใช่ มื้อนี้สิได้อยู่บ่ เดี๋ยวมาติดตามกันเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ที่น้องมันอยากได้ เบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องตอนนี้น้องมันมาแล้วเนาะว่ามันสิได้ก๋วยเตี๋ยวบ่เนาะนี่รีบปั่นมาแล้วรีบปั่นมาแล้ว มาเบิ่งเลยว่าสิได้บ่ก๋วยเตี๋ยว หิวข้าวแห้งแล้วมั้ง นี่ ตอนนี้เราก็รถเช็ดไปแล้วสองซอยที่เราก็จะเก็บสายเดี๋ยวไปรถทางในต่อเนาะ มาแล้ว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  เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แบบบางทีอาจจะพังผิดเนาะสื่อสารกันผิดนะหัวหน้าก็ บ่ฮู้เนาะ แม่นบ่หัวหน้าเขาก็บ่ฮู้เนาะ ว่าเป็น ร้านใดเขาแจกกันแน่นะ แล้วยินแต่แบบพวกคนส่งเขาบอกว่ามีอีกร้านหนึ่งเขาแจกอาหารกับข้าวก๋วยเตี๋ยวไปเอาได้เลย
เห็นเขาบอกว่าร้านตรงนี้แหละใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกบ้านไหนของหรือว่า
โอ้ โอ้
เขาพูดจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้
เออพูดจริงหรือไม่จริงเราก็ เชื่อคนง่ายไปหน่อย <laughs> เออไม่คนบอกก็อย่างน้อยก็บอกอันนี้มาบอกบอกว่าไปเอาเลยนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาแจกพูดแบบนี้เลย
ไปเอา
เอออย่างน้อยก็
กลัวกลัวไปแล้วเสียเงินนะดิ
อย่างน้อยก็บอกว่า ปั่นไปดูไหมแถวนี้เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแจกเนาะลองปั่นไปดูเผื่อว่าเขาแจกมันมีคนเข้ามาบอกอย่างน้อยก็ต้องพูดแบบนี้
ปั่นไปดู
เอออันนี้บอกว่า
ไกลไม่กล้าเข้าไป
อันนี้บอกว่าไปเอาก๋วยเตี๋ยวเลยอยู่แถวนี้เขามีร้านแจกอ้าว งานเข้าเลยพอไปไม่มีสักร้าน
มีร้านแจกมีกี่ร้าน
โอ้ตายแล้วแบบนี้ เรียบร้อยเลยมันก็บ่ได้กินอุตส่าห์ปั่นตั้งสองรอบ อีต้นมันแล้วเหตุเอาแต่เหตุตัวกันกับตัวเถตัวว่าเนาะ เอาพอพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำหรับนี้เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีก